มาเถอะพวกเราคือ Food Truckers เราต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องช่วยภัตตาคารของเชฟโทโป้
อาหารคือสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเรา
ใช่เชฟโทโป้เป็นเพื่อนของเราแต่ยังไง กว่าจะซ่อมภัตตาคารได้คงหมดเงินเยอะแน่ๆเลยอะ
เราจะทำเหมือนที่เชฟโทโป้ทำเราจะขายพิซซ่าทีละชิ้นทีละชิ้น
จากการคำนวณนะเอา27มาหารด้วย17และคำนวณด้านตรงข้ามของสามเหลี่ยมมุมฉากเราจะต้องขายพิซซ่าหลายพันชิ้น จากพิซซ่าหลายพันถาดเลย
ไม่หรอกถ้าเราทำพิซซ่าขนาดมากคือมา
แล้วต้องใหญ่ประมาณไหนอะซอนนี่
ฮะ
เราจะทำพิซซ่าถาดเดียวแต่ใหญ่มากยักษ์ใหญ่เลย
พิซซ่าถาดใหญ่ถาดเดียวที่ถ้าขายเป็นชิ้นได้หมดก็จะพอค่าซ่อมภัตตาคารของเชฟโทโป้เจ๋งมากเลยอะ
แล้วเราจะหาเตาอบที่ใหญ่พอจะอบพิซซ่ายักษ์จากที่ไหนล่ะ
ดูนี่สิเกาะภูเขาไฟเขตร้อนชื่อปิงโก้แปงโก้